สวัสดีค่ะ ผู้ใช้บริการทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้จะขอแนะนำการใช้บริการห้องปฏิบัติการความปลอดภัยทางชีวภาพระดับที่ 2 และ 2 เสริมสมรรถนะสำหรับงานการเรียนการสอนและการวิจัยประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเซลล์ MD 513-1 และห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์จุลินทรีย์ MD 502 การขอใช้บริการห้องปฏิบัติการผู้มีความประสงค์ใช้บริการห้องปฏิบัติการทุกคนต้องลงทะเบียนผ่านทาง LINE OA ของสถานบริการวิชาการ ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับแบบฟอร์มข้อตกลงการรับรองนิสิตภายใต้ที่ปรึกษาหรือผู้ช่วยนักวิจัย การใช้บริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์ แบบฟอร์มขอใช้บริการห้องปฏิบัติการความปลอดภัยทางชีวภาพระดับที่ 2 และ 2 เสริมสมรรถนะ แบบฟอร์มข้อตกลงการรับรองนิสิตภายใต้ที่ปรึกษาหรือผู้ช่วยนักวิจัย พร้อมทั้งแสดงหลักฐานการผ่านการฝึกอบรมความปลอดภัยทางชีวภาพ Biosafety และการรักษาความปลอดภัยทางชีวภาพ Biosecurity แสดงผลการทดสอบความรู้ความเข้าใจการใช้บริการห้องปฏิบัติการผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด เมื่อส่งเอกสารและหลักฐานประกอบครบถ้วนสมบูรณ์ จะได้รับสิทธิ์บันทึกสแกนใบหน้าเพื่อเข้าออกห้องปฏิบัติการ ผู้ใช้บริการรายเก่าต้องยืนยันสถานการณ์ขอใช้บริการตามปีการศึกษาปัจจุบัน หากไม่ยืนยันสิทธิภายในระยะเวลาที่กำหนดจะถูกลบรายชื่อออกจากระบบโดยอัตโนมัติ กฎระเบียบและข้อควรปฏิบัติการใช้บริการห้องปฏิบัติการ ผู้ใช้บริการทุกคนต้องรับทราบประกาศกฎระเบียบ ข้อควรปฏิบัติและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด สถานบริการวิชาการเปิดทำการในวันเวลาราชการ เวลา 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง นอกวันเวลาราชการผู้ใช้บริการระดับปริญญาตรี ต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของอาจารย์ที่ปรึกษา และต้องมีผู้ร่วมปฏิบัติงานอย่างน้อย 2 คนขึ้นไป ผู้ใช้บริการทุกคนต้องมีความรับผิดชอบตลอดเวลาในการปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการ ไม่ดื่ม ไม่กิน ไม่โทร ไม่เล่น ไม่วิ่ง ไม่แต่ง ไม่ประดับ ไม่พาสัตว์เข้า ไม่สวมใส่เสื้อกราวไปยังพื้นที่ไม่เกี่ยวข้อง การแต่งกายสำหรับห้องปฏิบัติการ BSL2 รวบผมให้เรียบร้อยก่อนปฏิบัติงาน สวมใส่เสื้อคลุมปฏิบัติการเฉพาะพื้นที่ในห้องปฏิบัติการ และเปลี่ยนรองเท้าห้องปฏิบัติการ จัดเตรียมอุปกรณ์ PPE ที่ถูกต้องเหมาะสมกับการปฏิบัติงานเช่น ถุงมือยาง หน้ากากอนามัย แว่นตานิรภัย การแต่งกายสำหรับห้องปฏิบัติการ BSL2 Enhance เพิ่มเติม สวมหมวกคลุมผม สวมถุงคลุมรองเท้าห้องปฏิบัติการ สวมชุดป้องกันการติดเชื้อแบบใช้แล้วทิ้ง Face Shield สวมถุงมือสองชั้น การปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับสารชีวภาพหรือเชื้อก่อโรค ผู้ใช้บริการต้องศึกษาข้อมูลสารชีวภาพหรือเชื้อก่อโรคที่ใช้ทุกชนิด ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องรายการเชื้อโรคที่ประสงค์ควบคุม ตามมาตรา 18 พุทธศักราช 2561 อย่างละเอียด แสดงขั้นตอนวิธีการปฏิบัติงาน การขนย้าย การจัดเก็บ และการจัดการของเสีย เพื่อรับคำแนะนำการปฏิบัติงานที่ปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ ปฏิบัติงานเกี่ยวกับสารชีวภาพและเชื้อก่อโรคในตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อ Biosafety Cabinets ทุกครั้ง การจัดการของเสียชีวภาพและเชื้อก่อโรคที่เกิดจากการปฏิบัติงาน จัดเตรียมถุงขยะสีแดงใส่ถังขยะที่ห้องปฏิบัติการจัดเตรียมไว้ ทิ้งขยะปนเปื้อนทุกชนิดใส่ถุงขยะสีแดง มัดถุงให้แน่นสนิทภายในตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อ เช็ดทำความสะอาดด้วย 70% แอลกอฮอล์ ก่อนนำออกจากตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อ นำออกจากห้องปฏิบัติการเพื่อนึ่งฆ่าเชื้อและส่งกำจัดณห้องปฏิบัติการ ประจำภาควิชาของอาจารย์ที่ปรึกษา การตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน สถานบริการวิชาการ ได้ติดป้ายแผนผังเส้นทางหนีไฟทุกห้องปฏิบัติการ ผู้ใช้บริการต้องศึกษาก่อนเข้าใช้บริการ มีป้ายทางออกฉุกเฉินที่ส่องสว่าง ระบบปลดล็อกประตูทางออก รวมทั้งอุปกรณ์ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินในห้องปฏิบัติการ ได้แก่ อ่างล้างตา ชุดฝักบัวล้างตัวฉุกเฉิน ถังดับเพลิง ตู้เวชภัณฑ์ยาใช้ภายนอก น้ำเกลือสำหรับล้างตา แอลกอฮอล์ 70% สำหรับล้างมือ โทรศัพท์ติดต่อฉุกเฉินพร้อมเบอร์โทรศัพท์ ชุดกำจัดสารชีวภาพหรือเชื้อก่อโรคหกรั่วไหล ทั้งนี้ผู้ใช้บริการสามารถเข้าไปศึกษาวิธีการใช้ได้ช่อง YouTube ของสถานบริการวิชาการ กรณีเกิดอุบัติเหตุ เหตุการณ์ฉุกเฉิน สารชีวภาพหรือเชื้อก่อโรคหกรั่วไหล ให้หยุดการปฏิบัติงาน แจ้งผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เดียวกัน และเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทราบโดยทันที การใช้บริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ผู้ใช้บริการสามารถใช้บริการผ่านทาง LINE OA สถานบริการวิชาการ กรอกข้อมูลเลือกห้องปฏิบัติการ เครื่องมือวิทยาศาสตร์วัน เวลาการใช้บริการ ช่วงระยะเวลาการจองใช้บริการล่วงหน้าไม่เกิน 15 วัน ระเบียบการจองใช้บริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ผู้ใช้บริการสามารถจองการใช้งานเครื่องมือร่วมกันได้ ขึ้นอยู่กับการตกลงร่วมกัน เช่น กรณีการใช้งานตู้อินคูเบเตอร์และเครื่องเซนทริฟิวจ์ กรณีสายเกิน 15 นาที โดยไม่มีการติดป้ายแจ้งใด ๆ ถือว่าไม่ปฏิบัติตามระเบียบและผู้ใช้บริการรายอื่นสามารถใช้งานได้ การจองเพื่อกันสิทธิ์ กรณีตรวจพบหรือมีผู้ร้องเรียน จองแต่ไม่มีการใช้งานถือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ การใช้บริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์โดยไม่ลงระบบการจองถือว่าไม่ปฏิบัติตามระเบียบ กรณีต้องการยกเลิกการจอง ผู้ใช้แจ้งชื่อสกุลห้องปฏิบัติการเครื่องมือวิทยาศาสตร์ และวันเวลาที่จองใช้บริการผ่านระบบ LINE OA การจองใช้บริการตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อ BSC สามารถจองใช้บริการในวันเวลาราชการ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง ได้วันละ 2 ชั่วโมง อาจารย์ที่ปรึกษา 1 ท่านต่อ BSC 1 ตู้ กรณีครบกำหนดเวลาจองใช้งาน และไม่มีผู้ใช้บริการจองต่อ สามารถเข้าระบบจองการใช้งานต่อเนื่องได้ นอกเวลาราชการให้สิทธิผู้ใช้บริการที่มีการจองในระบบเท่านั้น หลังการใช้งานเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ต้องตรวจสอบความเรียบร้อย ทำความสะอาด ถอดปลั๊กอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็น และลงบันทึกการใช้งานทุกครั้ง การปฏิบัติที่ผิดระเบียบการใช้บริการ ครั้งที่ 1 เจ้าหน้าที่ตักเตือนด้วยวาจา และลงบันทึกรายงานสิ่งที่ไม่เป็นไปตามระเบียบ ครั้งที่ 2 ลงบันทึกรายงานสิ่งที่ไม่เป็นไปตามระเบียบ และแจ้งอาจารย์ที่ปรึกษาทราบ ครั้งที่ 3 ลงบันทึกรายงานสิ่งที่ไม่เป็นไปตามระเบียบ งดให้บริการเป็นระยะเวลา 1 เดือน กรณีไม่ปฏิบัติตามระเบียบประมาท ส่งผลให้ห้องปฏิบัติการหรือเครื่องมือวิทยาศาสตร์เกิดความเสียหาย หรือเกิดอุบัติเหตุต่อผู้อื่น ดำเนินการแจ้งอาจารย์ที่ปรึกษาทราบและงดให้บริการเป็นระยะเวลา 1 เดือน การติดต่อสถานบริการวิชาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ นางสุภาพันธ์ เอกอุลานพันธ์ นักวิทยาศาสตร์ นายชยุทธ หน่อแก้ว นักวิทยาศาสตร์ นางสาวจิราพร พงษ์ปลื้ม เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป เว็บไซต์สถานบริการวิชาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ Facebook Line OA อีเมล และเบอร์โทรศัพท์